หนังสือ ลัทธิโยคีและมายาศาสตร์ ของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ ให้เสียงอ่านโดยสราวุธชัยดี บทที่สิบ เจตภูตหรือกายทิพย์ ในบทนี้จะได้กล่าวถึงเจตภูตหรือกายทิพย์ เจตภูตคืออะไร เราได้อธิบายกันมามากแล้ว และในบทนี้เพื่อจะทำให้เข้าใจลักษณะของเจตภูตง่ายขึ้นอีก เราจึงควรนำเอาตัวอย่างและความรู้สึกของคนที่เคยเล่นเจตภูตพร้อมกับครูผู้ชำนาญในทางจิตวิทยาได้เล่าไว้ดังนี้ บุคคลผู้ที่เล่านั้นต้องการทราบว่าเจตภูตออกจากร่างกายไปอย่างไร ได้ขอให้นักจิตวิทยาผู้สามารถทำให้ดู นักจิตวิทยาได้ให้บุคคลผู้นั้นนอนลงอย่างสบาย และตัวนักจิตวิทยานั้นก็นอนลงข้างซ้าย เอามือขวาของเขาจับมือซ้ายผู้ที่ขอให้ทดลอง แล้วบอกให้ผู้ทดลองนั้นสงบจิต พยายามไล่ความคิดต่างๆออกไปให้หมด ให้นึกถึงแต่ความว่างเปล่าไม่มีอะไร วงเล็บเปิด อากาศธาตุ วงเล็บปิด ครั้นแล้วก็พากันหลับ และเมื่อตื่นขึ้น ผู้ที่ทดลองนั้นได้เขียนเล่าเรื่องไว้อย่างละเอียดดังนี้ เราสงบเงียบกันอยู่ และข้าพเจ้าพยายามทำตามคำสั่งของครู คือให้คิดว่าโลกนี้เป็นที่ว่างเปล่า ข้าพเจ้าได้เห็นความว่าง รู้สึกถึงความว่าง ดวงตาที่พร่าแลเห็นเป็นดาวก็ค่อยๆจางหาย กลายเป็นที่ว่างเปล่าไม่มีอะไร ไม่มีสีไม่มีอะไรกีดขวาง ในที่สุดข้าพเจ้าก็ลืมอะไรหมดทุกอย่าง หัวใจวาบไปประเดี๋ยวหนึ่ง ก็รู้สึกว่าตัวของข้าพเจ้าออกไปจากตัวจริง สิ่งที่ออกไปคงมีรูปร่างเหมือนตัวจริงทุกประการ ครูของข้าพเจ้าก็ออกด้วย เราต่างมองดูร่างที่หลับสนิทอยู่บนที่นอน ข้าพเจ้ารู้สึกว่าร่างกายที่นอนหลับอยู่ที่นั่นเป็นแต่เปลือกหุ้มห่อ ส่วนร่างกายอันแท้จริงของเราคือส่วนที่ได้แยกพ้นออกมา เราค่อยๆออกมาห่างจากร่างกายนั้น แต่ก็รู้สึกเหมือนมีสายใยยึดเหนี่ยวเกี่ยวโยงกันอยู่ และยึดออกมาได้หดหายเข้าไปได้เหมือนอย่างใยแมงมุม ข้าพเจ้าก็รู้สึกกลัว แต่ก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจในครูของข้าพเจ้า รูปร่างของเราในเวลานี้เป็นเหมือนอย่างไอน้ำ ฉะนั้นเราจึงสามารถผ่านลอดของแข็งๆเช่นฝาและกำแพงได้ ครูของข้าพเจ้ายังกำมือข้าพเจ้าอยู่ เขาพูดว่ามาสิ และในทันใดนั้นเราก็ออกจากห้อง ตัวลอยขึ้นเหนือบ้านเรือนที่เราอยู่ ขึ้นไปสู่กลีบเมฆในฤดูร้อน ในชั้นแรกข้าพเจ้ากลัวว่าจะพลัดตก และพอรู้สึกว่าจะตก ตัวของข้าพเจ้าก็ดิ่งลงทันที ครูของข้าพเจ้ารู้ทีก็บอกแก่ข้าพเจ้าว่า ถ้าท่านคิดว่าท่านจะตก ท่านก็จะต้องตก แต่ถ้าท่านเชื่อแน่ว่าตัวของท่านจะลอยอยู่ได้ ท่านก็จะลอยอยู่เสมอ ข้าพเจ้าพยายามทำตามที่เขาบอก และตัวของข้าพเจ้าก็ลอยอยู่ และเคลื่อนไหวไปมาตามความต้องการ สุดแต่ว่าข้าพเจ้าจะปรารถนาในทางไหน ในบัดนี้ข้าพเจ้าได้เห็นหมอกซึ่งไม่ได้อยู่ในอากาศอันสูงเป็นหมอกที่พุ่งลงมาจากภายในเมืองซึ่งครูอธิบายว่านั่นคือกระแสแห่งความคิดต่างๆซึ่งคนเรากำลังคิดอยู่หรือคิดทิ้งไว้นอกจากนั้นข้าพเจ้าได้แลเห็นแสงแลบแปลบปลาบพุ่งไปพุ่งมาอยู่ทั่วทิศครูบอกว่านั่นเป็นกระแสดวงจิตที่มีกำลังและที่เป็นแสงดังนั้นเพราะเหตุที่มีกำลังของปราณเข้ามาช่วยเราพากันลงมายังแผ่นดินและหยุดยืนดูคนที่ผ่านไปมาคนทุกๆคนมีแสงเป็นรูปไข่ออกไปจากตัวและแสงนั้นก็มีสีต่างๆกัน บางคนก็มีสีแจ่มใสงดงามแต่บางคนก็ขุ่นมัวสีคล้ำน่าเกลียดซึ่งแสดงให้เห็นว่าใครมีลักษณะความคิดและนิสัยใจคอเป็นอย่างไรต่อไปนี้รู้สึกว่าเราอยู่กับที่ตัวของเราไม่ได้เคลื่อนไหวแต่รู้สึกว่าทุกๆสิ่งได้เคลื่อนไหวผ่านเราไปและเราได้แลเห็นโลกใหม่มาถึงเราจนกระทั่งถึงบัดนี้ตัวของเรายังมีอะไรหุ้มห่ออยู่ แต่เราออกจากเครื่องหุ้มห่อนั้นอีกชั้นหนึ่งและเราตกอยู่ในที่อันแปลกประหลาดเป็นความเงียบไม่มีอะไรและเมื่อนั้นเราก็ได้พบตัวจริงของเราตัวจริงที่เราไม่ได้เห็นในเวลาตื่นเราคิดว่าสังขารร่างกายที่เห็นได้ถูกต้องได้ในสภาพมนุษย์เป็นของเราแต่ความจริงในบัดนี้เรารู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นแต่เครื่องหุ้มห่อทั้งนั้นร่างกายของเราที่นอนหลับอยู่ทางโน้นเป็นแต่เพียงเสื้อผ้าส่วนตัวจริงของเราอยู่ลึกเข้าไปกว่านั้นเป็นอันมากข้อความข้างต้นนี้อาจเป็นความฝันหรือเป็นที่บุคคลผู้นั้นถูกอาจารย์จิตวิทยาสะกดดวงจิตให้แลเห็นไปก็ได้แต่อาจจะเป็นความจริงก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ใครจะคิดไปทางไหนแต่ในเวลานี้ข้าพเจ้ากำลังเขียนลัทธิโยคีข้าพเจ้าก็จะคิดอย่างทำนองโยคีในเรื่องกายทิพย์หรือเจตภูตออกจากตัวคนไปได้นั้นดูเหมือนจะได้รับความรับรองกันทั่วไปแล้วว่าเป็นความจริงเพราะเรื่องเจตภูตนี้อันเดียวจะเป็นเครื่องอธิบายและตัดปัญหาในเรื่องผีให้หมดไปได้เรื่องเจตภูตเป็นเรื่องที่ปรากฏอยู่ในเรื่องราวประวัติการของคนทุกชาติทุกสมัยตามเรื่องที่เขียนว่าข้างต้นนั้นแสดงให้เห็นว่าเมื่อคนเรานอนหลับเจตภูตหรือกายทิพย์ได้ออกจากร่างไปและสามารถจะล่องลอยดูอะไรตามความปรารถนาแต่ความในตอนท้ายปรากฏว่าได้ออกจากอะไรไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เข้าสู่โลกที่ดิ่งลึกเงียบสงัดไม่มีอะไรทุกๆอย่างว่างหมดและเขาได้พบตัวจริงของเขาสิ่งนั้นคือวิญญาณวิญญาณได้ออกจากกายทิพย์ได้อีกชั้นหนึ่ง และคราวนี้ก็เป็นสุขสงัดไม่มีอะไรมาแผ่วพานวิญญาณคือตัวจริงของคนซึ่งตามปกติเราแลไม่เห็นเพราะมีเครื่องหุ้มห่ออยู่มากเกินไปแต่เมื่อออกจากเครื่องหุ้มห่อได้แล้วจึงได้รู้สึกว่าสังขารร่างกายทั้งหลายเป็นเหมือนเสื้อผ้าที่หาค่ามิได้วิญญาณดวงเดียวเป็นของเราส่วนอื่นๆไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของใครเสื้อผ้าที่เราหามาใส่ถึงแม้เราจะมีกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายเราก็ไม่มีสิทธิ์ตามกฎธรรมชาติเพราะเหตุที่เราไม่สามารถจะห้ามปรามมิให้มันเก่าและขาดร่างกายของเราก็เช่นเดียวกันการที่เราไม่สามารถจะห้ามความเจ็บความชราความแตกสลายทำลายไป ก็เพราะเหตุอย่างเดียว คือร่างกายเหล่านั้นไม่ใช่ของเรา ร่างกายเป็นแต่สิ่งหนึ่งซึ่งธรรมชาติได้ยืมมาสำหรับสวมวิญญาณอยู่ชั่วคราว ครั้นแล้วธรรมชาติก็เอาคืนไป เราอยู่ในร่างกายของเราไม่นานเท่าไหร่ ก็เกิดความวิปริตแปรปรวน และในที่สุดก็ทำลายกลายเป็นธาตุ สิ่งที่ประชุมรวบรวมกันอยู่ก็แยกย้ายกันไป แม้กายทิพย์ที่หุ้มห่อวิญญาณอยู่ข้างใน ในไม่ช้าก็ต้องทำลายไปเหมือนกัน เหลือแต่ดวงวิญญาณดวงเดียวที่ยังคงอยู่ และต้องรับผิดชอบในความชั่วความดีที่ร่างกายและดวงจิตทำไว้ทุกอย่าง วิญญาณยั่งยืนอยู่อีกนานจนกว่าจะบรรลุถึงนิพพาน ดวงวิญญาณจึงดับ และทุกๆสิ่งก็มาถึงที่สุด ทุกๆสิ่งก็ดับ ทุกๆสิ่งก็หมดไปโดยไม่มีอะไรเหลือ แต่ไม่ใช่ความประสงค์ของลัทธิโยคีบทนี้ที่จะกล่าวโดยพิสดารถึงเรื่องสังขารหรือวิญญาณ เราต้องประสงค์จะพูดถึงเรื่องเจตภูตและกายทิพย์เฉพาะอย่างยิ่งในข้อที่ว่า เราสามารถจะใช้กายทิพย์ได้อย่างไร มีความเชื่อของมนุษย์อยู่ประการหนึ่ง สิ่งที่คนเราได้เห็นในความฝันนั้น เป็นสิ่งที่กายทิพย์ไปได้พบเห็นมาทั้งนั้น ข้อนี้ไม่จริงเสมอไป ผู้ที่ได้เคยศึกษาเรื่องความฝันโดยพิสดาร ย่อมเข้าใจว่าความฝันมีทางคิดได้หลายทาง เช่น เกิดจากเหตุการณ์ที่บังเกิดขึ้นในเวลาตื่น เอามาแปลงรูปออกไป หรือเกิดจากความไม่สบาย และยังมีเหตุอื่นอีกหลายประการ ใช่แต่เท่านั้น ในเวลาที่คนเราหลับ กายทิพย์หรือเจตภูตไม่จำเป็นจะต้องออกจากร่างกายเสมอไป ปัญหาที่เราควรพิจารณาต่อไปจึงมีสามประการคือ หนึ่ง ควรจะเชื่อหรือไม่ว่ากายทิพย์ออกไปจากตัวคน สอง จะควรเชื่อหรือไม่ว่ากายทิพย์สามารถแลเห็นเหตุการณ์แล้วนำมาปรากฏเป็นความฝันได้ และ สาม เป็นไปได้หรือไม่ที่คนเราจะใช้กายทิพย์ไปทางไหน หรือทำอะไรได้ตามความประสงค์ ปัญหาสามข้อนี้คงเป็นข้อที่ตอบยากและหาทางพิสูจน์ยากทุกข้อ การที่จะพิสูจน์ให้แจ่มใสจนไม่มีทางเถียงนั้น ดูเหมือนจะทำไม่ได้ เพราะในสมัยนี้เราไม่มีตำนานจะเอาสิ่งเหล่านี้มาพิสูจน์ได้ตามความต้องการ แต่ถ้าเราจะวางความคิดไว้อย่างกว้างๆ ไม่ทำความคิดของเราให้แคบเกินไปแล้ว บางทีเราจะหาเหตุผลได้บ้างดังต่อไปนี้ ในข้อที่หนึ่ง ถ้าเราเชื่อเรื่องผีหลอก คือเรื่องที่ผู้ตายแล้วมาแสดงตนให้คนเห็นเป็นตัวคน เราพึงทราบว่านั่นคือกายทิพย์ที่วิญญาณใช้ครองในเมื่อสังขารร่างแตกดับไปแล้ว และนอกจากนั้นผู้ค้นคว้าในทางจิตวิทยายังได้พิสูจน์เป็นอันมากว่า แม้คนเรายังไม่ตาย กายทิพย์ของเราก็ยังอาจไปปรากฏแก่ผู้อื่นได้ เช่นมารดาที่อยู่ไกลลูก เวลาใกล้ตายเป็นห่วงลูกมาก กายทิพย์ของมารดาอาจไปปรากฏแก่ลูกแม้ที่ตัวยังไม่ตาย การพิสูจน์เหล่านั้นเราพิสูจน์ด้วยตัวอย่างที่บังเกิดมีขึ้น ตามที่ได้ฟังคำบอกเล่าหรือรายงานต่างๆ ที่ผู้เอาใจใส่รวบรวมไว้ ปัญหาเรื่องผีหลอกเป็นปัญหาใหญ่โตมาก และถึงแม้นักวิทยาศาสตร์จะพยายามพิสูจน์ว่าผีไม่มี ข้อพิสูจน์เหล่านี้ก็ไม่สามารถจะลบล้างปัญหาเรื่องผีได้อยู่นั่นเอง ในข้อที่สองนั้น การที่ควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อ ก็สุดแต่จะไตร่ตรองเห็นไปในทางใด ความฝันบางข้อของคนเรากลายเป็นความจริงได้ และมีตัวอย่างอยู่เป็นอันมาก ที่คนเราฝันเห็นญาติมิตรในสภาพที่ถูกต้องตามความจริง ซึ่งไม่สามารถจะรู้ได้ในเวลาที่ตื่นอยู่ คนจากกันไปทางไกลไม่ทราบกำหนดกลับ ผู้อยู่ทางบ้านฝันเห็นว่ากลับมา และก็กลับมาจริงๆเช่นนี้ก็มี ผู้ที่ค้นคว้าสืบสอในเรื่องเช่นนี้ ได้ฟังคำบอกถึงเรื่องที่บางคนฝันเห็นญาติตกอยู่ในที่อันตราย และพอเช้าขึ้นก็ได้ข่าวดังนั้นจริงๆ การที่เป็นดังนี้ยากที่จะอธิบายไปอย่างอื่น นอกจากว่ากายทิพย์ได้ไปเห็นมา แต่ถ้าจะถามว่าถ้าเช่นนั้นทำไมคนเราไม่ฝันเห็นอะไรจริงไปทุกอย่าง ตอบได้ว่ากายทิพย์ไม่จำเป็นจะต้องไปเห็นทุกอย่างไป และถึงแม้ไปเห็นมาแล้ว บางทีวิญญาณทราบไว้แต่ผู้เดียวโดยไม่ให้ดวงจิตรู้ ความฝันจึงไม่บังเกิดขึ้น ในข้อที่สาม เรื่องใช้กายทิพย์ไปทำอะไรอะไรตามความต้องการของใจนั้น ปราชญ์ในทางจิตวิทยาเขายืนยันว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ แต่จำเป็นจะต้องใช้การฝึกหัดมากมาย ในชั้นแรกจะต้องหัดสะกดตัวเองให้หลับได้ตามความต้องการเสียก่อน ส่วนการใช้กายทิพย์ไปนั้น เขาก็สอนแต่เพียงว่าให้หัดนึกเอาเองก่อนว่ากายทิพย์ของเราออกจากตัวเราไป จะออกจริงหรือไม่ออกก็ให้นึกไว้อย่างนั้น การสิ่งไรที่นึกถึงมากๆคิดไว้มากๆ ก็ย่อมจะเป็นจริงขึ้นวันหนึ่ง เขาสอนว่าข้อสำคัญคือให้มีความเชื่อมั่นไว้ก่อนว่ากายทิพย์มีจริงและออกจากกายธรรมดาได้ เมื่อใจแน่วแน่ดังนั้นแล้ว ก็ให้นึกสมมุติให้แลเห็นว่ากายทิพย์ออกไปจริงๆ เมื่อคิดเห็นได้ดังนี้ ก็ให้หัดบังคับกายทิพย์ว่าจะให้ไปทางไหน จะให้ไปดูอะไรสืบอะไร การฝึกหัดตามวิธีนี้ เขาว่ามีทางสำเร็จได้